ใจภาวนา <coughs> เราอยู่ในป่า ใต้ร่มไม้ ให้ระวัง กุฏิที่อยู่อาศัยของเราทุก องค์นั้นมันอยู่ใต้ต้นไม้ ต้องระวังเวลาลมพัดแรงฝนตกแรง ต้นไม้นั้นถ้าเรามองดูเหมือนกับว่ามันจะอยู่ได้นาน แต่ความจริงมันก็มีรากยึดเหนี่ยวไว้นิดหน่อยเท่านั้น เมื่อลมพัดแรงมามันก็โค่นได้หักได้กิ่งก้านนั้น เวลาไม้หักอย่าไปนอนอยู่ในกุฏิต้องออกมาดู ว่ามันมาหักมากุฏิเราหรือไม่ จะได้หลบหลีก เพราะว่าภัยอันตรายเกิดจากต้นไม้ธรรมดา ถ้าเราคิดอ่านมันก็แก้ไขได้ที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อ 2-3 วันมานี้นะก็ ไม้ต้นหนึ่งมันหักลงมา หลวงพี่ก็มัวแต่นอนหลับอยู่ไม่รู้ มันเสียดไป แล้วก็ไปโดนกุฏิที่ท่าน บุญถึงออกไป อยู่ถ้ำโสดาเพิ่น ถ้าอยู่นั้นแล้วก็ ชีวิตไม่เหลือแล้วทับกุฏิหลังนั้นจนแบนไปเลย ที่มันหวุดหวิดไปนั้นให้ถือว่า ถ้าหมายภายนอกก็เทวดาบันดาล บันดาลให้ออกหนีไปเสียก่อน ก่อนต้นไม้ต้นนั้นจะหักลงมา องค์ที่ไปอยู่ที่หลัง ก็ไปอยู่ใกล้ กุฏิหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆที่มันหักทับนั่นแหละ ก็เสียดไปเดี๋ยวว่าพ้นอันตราย อยู่ในป่าที่เราได้ยินเสียงต้นไม้หักโครมโครม เมื่อคิดเฉลี่ยแล้วต้นไม้ในป่า เดือนหนึ่งจะได้หักลงสักต้นหนึ่ง ก็เป็นได้ ตั้งแต่เข้าพรรษามาเนี่ยมันหักหลายต้น แต่มันไม่มาทับกุฏิพระได้ ก็เทพดาเจ้าทั้งหลายเพิ่นช่วยบันดลบันดาล ให้แคล้วคลาดจากภัยพิบัติ จึงให้พากัน อยู่ที่ไหนก็ให้ไหว้พระสวดมนต์ พึ่งบุญบารมีของตนบ้าง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พึ่งบุญบารมีเทวดาดินฟ้าบ้าง เพื่อให้แคล้วคลาดจากภัยพิบัติ ที่โบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายท่าน ทำไว้ ท่านหล่อพระเล็กพระน้อยแล้วก็ปลุกเสก ไว้ในสิ่งที่เป็นมงคลนั้น เมื่อมีภัยอันตราย ก็ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายนั้น อย่าได้มาพ้องผ่านบุคคลผู้กราบไหว้บูชา คุณพระรัตนตรัยอยู่ ที่เราพ้นภัยอันตรายไปได้ ก็เรียกว่าเป็นบุญกุศลอันหนึ่ง เพราะว่าชีวิตของคนเหล่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าอัปปังชีวิตัง ชีวิตความเป็นอยู่ของคนเราน้อยนิดเดียว เมื่อถึงคราวแล้วจะต้องตาย แต่ยังไม่ถึงคราวมันก็พ้นภัยไปได้ จึงจำเป็นต้องปฏิบัติบูชาภาวนา ทั้งภายนอกและภายใน จะต้องเตรียมตัวโซ่ไว้ ที่เราไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น นั่งขัดสมาธิภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก ภาวนามรณะกรรมฐานทุกลมหายใจเข้าหายใจออก เป็นโอบายธรรมอันดี ก็คิดดูว่า กุฏิหลัง เล็ก ไปปลูกไว้ในร่มไม้ เวลามันไม่หักลงมาก็เหมือนว่าต้นไม้มันมั่นคงถาวร เวลามันหักลงมาแล้วก็ ไม่มีอะไรมั่นคงถาวร แต่ต้นไม้มันไม่มีบุญมีบาปมันเป็นต้นไม้ไม่มีจิตใจ คนเราผู้อยู่ ในที่นั้นแหละ แสดงบุญยังมีบาปยังมี มันแสดงให้เห็น ไม้มันจะหักลงมา ก็บันดลบันดาลให้ ผู้โยอาศัยในนั้นหนีไปเสียก่อน ถ้ามันไม่หนีแล้วก็ อันตราย แล้วพระเณรทำผาปองก็ลืมมาติกาบังสกุลไปแล้ว ถ้าเกิดตายกันขึ้นแล้วก็จะได้ท่อง อนิจจาใหม่นะ เพิ่นสอนว่าอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยงเน้อเพิ่น ให้ภาวนาพิจารณาไว้อย่าไปเข้าใจว่าเราสุขสบาย ไม่ว่าอยู่ในที่ใดๆเมื่อถึงเวลาแล้วมันต้องเป็นไป อยู่ที่ไหนก็ต้องตายเมื่อถึงเวลา ที่ยังไม่ตายนี้ก็คือว่าบุญรักษา ให้รีบภาวนาเข้า ที่ว่าเราจะหลบไปโน้นหลีกไปนี่นะคันมันถึงคราวแล้วมันหลบไม่ได้หลีกไม่ได้ บันดลบันดาลให้ไปในที่จะเป็นอันตรายนั่นแหละ ในชีวิตของเราจงนึกดูให้ดีว่า อันความตายมันไม่ได้อยู่ไกล อยู่ใกล้ในตัวเราทุกๆคน เปรียบเหมือนอย่างว่าคนเราอยู่ที่ไหน ก็มีเงาในที่นั้นถ้าเราไปในที่แดด ในที่แจ้งสว่างจะเป็นเงา เงานั้นมันมาจากโลกตัวเรานั่นแหละ แต่เมื่อต้องแสงแดดแล้วเงามันจะเป็นตัวหนึ่ง เป็นรูปเป็นเงา อันความเกิดความแก่ความเจ็บไข้ความตายนั่น มันเป็นเงาอยู่เหมือนกับเงา ตัวเรานั่งนอนยืนเดินในที่แดดก็ต้องมีเงา ความตายเราอย่าไปเข้าใจว่า มันห่างไกลไม่ได้ไกลเลย เหมือนเงาอยู่ในตัวเราเรานั่งเงาก็นั่ง เรายืนเงาก็ยืน เราเดินไปมาที่ไหนเงาก็เดินไปด้วย เราไปนั่งรถนั่งลา เงาก็ไปนั่งด้วย ความตายนี่เหมือนกับเงา ติดตามอยู่อย่างนั้น แต่ว่าเราไม่ภาวนาใจมันก็เลยเข้าใจว่าตัวเรายังเด็กยังหนุ่มอยู่ไม่เป็นไร เวลามันจะเจ็บปวดทุกขเวทนาได้ทุกข์ได้ความเดือดร้อน บันดลบันดาลให้เป็นไป โดย สลานิดช่างนิด ลูกน้องสลาแหลง วันช่าง ทาสีหน้าถ้ำ เวลาเขาทาสีแล้วเขาก็ เทนั่งร้าน ถึงคราวมันจะเจ็บไปนั่งหลับอย่างใดอยู่ก็โมโลไปทาไปทำกันน้ำบ่ให้น้ำไหลลงมานี่ในบอนมัน สังกะสีโค้งมันจอดกัน เขาเทไม้อยู่ก็ไม่ดูหรอกไม้มันก็ลดลงมา ลดก็มาโดนกับศีรษะ ในช่างนิดเขา หิมตายไป เลือดไหลเข้าไปโรงพยาบาล หาก็มาทำงานได้ 2-3 วันแล้ว นั่นละเวลามันจะเป็นขึ้นนะมันไม่ใช่ไกลนะ จึงว่าความตายความเจ็บของคนเราแต่ละบุคคล มันติดอยู่ในตัวคนอยู่เหมือนกับเงา เรานั่งก็มีเงาเรายืนก็มีเงาเดินไปไหนเงาก็เดินไปด้วย ชราพยาธิมรณะนั้นเราอย่าเข้าใจว่ามันไกลมันไม่ได้ไกล มันใกล้นิดเดียวเวลามันจะเป็นขึ้นมา ไม่มีทางแก้ จะร้องให้คนอื่นช่วยก็ไม่ได้ ฉะนั้นเวลามันอยู่ดีสบายพระพุทธเจ้าว่าอย่าประมาท ผู้ประมาทก็คือว่าผู้ขาดภาวนาขาดสติ ท่านให้มีสติทุกเวลา จะภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆอะไรอะไรก็ตามจงมีสติรีบนึกรีบเจริญอยู่ และให้ระมัดระวังทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนไปหน้าถอยหลัง ให้อมพินิจพิจารณาอยู่ ทำอะไรให้เจริญคาถา ว่า ทำอะไรให้พิจารณาเสียก่อน พูดอะไรก็ให้พิจารณาเสียก่อน คิดอะไรก็ให้พิจารณาเสียก่อน เพื่อจะได้ทันเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแก่ตัวของเราเมื่อใดเวลาใดได้ทั้งนั้น ไม่มีอะไรจะป้องกันได้ มีอยู่อย่างเดียวแล้วว่าเมื่อมีบุญมีกุศล ในการภาวนาในจิตใจของตนไม่ประมาท อย่างว่าเรานึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าไปนี่ก็ตายได้ หายใจออกมาก็ตายได้ เพื่อให้ใจ ระลึกอยู่เสมอว่า ความตายนั้นมันขยับเข้ามาใกล้ทุกวันเวลา ท่านเปรียบความตายอย่างหนึ่งว่าเหมือนกับนายโคฆาตจูงโคจูงสัตว์ไปสู่ที่ฆ่า ก้าวไปก้าวใดก้าวใดก็ได้ชื่อว่าใกล้ที่ตายของโคนั้นทุกก้าว เมื่อไปถึงที่เขาจะฆ่าแล้ว โคที่ประมาทก็ไม่รู้สึกพอเขามัด เชือกติดบอลที่เขาจะฆ่าแล้วก็รู้สึกตัวละบัดนี้ คนที่จูงโคไปโซที่ฆ่านั้นมันไม่ใช่ มีความเมตตาสงสารกับโคที่มันจูงไปมันจูงไปเพื่อจะฆ่าเอาเนื้อเอาหนัง ขายเอาเงินเอาทอง โคที่ฉลาดมันก็รู้สึก กูนี่ถึงคราวตายแล้ว ถ้าตัวไหนมันฉลาดมันดูกิริยาอาการของเขาจูงไปนะ ไอ้นี่มันจะเอากูไปฆ่าไปตายดูมันก็หาวิธี โคบางตัวมันรู้สึก เวลาจูงไปนะ มันก็รีบ หาวิธีให้มันหลุดมือคนจูงคนนำไป มันก็วิ่งหนีคนก็ตามมันไม่ทัน วิ่งหนีมันโน่น ปีหนึ่ง มีอาจารย์องค์หนึ่งไปจำพรรษาอยู่ภูลังกา สูง คนเราขึ้นไปก็ยากแต่ว่าโคที่เขาจะเอาไปฆ่ามันปีนขึ้นไปได้ ไปอยู่กับอาจารย์องค์นั้น ท่านก็เลี้ยงดูรักษาปลอดภัย เขามาตามเอาท่านก็ไม่ให้ท่านบอกว่ามันมาปลอดภัยแล้วให้มันอยู่สบายเถิด ก็เป็นอันว่ามันก็พ้นตายไปคือว่าโคฉลาดโคมีความคิด ฉะนั้นเวลาภาวนาต้องฝึกจิตของตนให้ฉลาด กิเลสความโกรธมันเกิดขึ้นเมื่อใดเวลาใดก็ให้รีบเลิกละ อย่าไปทำตามอำนาจกิเลสความโกรธ กิเลสความโลภะจิตในจิตในใจเกิดขึ้นก็อย่าได้ทำตาม รีบฝ่าฝืน โลภะจิตนั้นให้ได้ กิเลสโมหะอวิชชาตัณหาในจิตใจอันใดเกิดขึ้นก็ให้รีบแก้ไข ทำไมอย่างนั้นก็เรียกว่าเป็นโคที่โง่เขา เขาก็ฆ่า กินเนื้อขายหนัง จงมีสติอยู่ทุกเวลา สตินั้นให้ระลึกอยู่ วิธีใดที่จิตใจเราจะระลึกได้ก็ให้ระลึก เป็นบทธรรมสอนตัวเองสอนใจเราเองให้เกิดความรู้ ถ้าเราไม่คิดไม่อ่านไม่ภาวนามันก็หลงสำคัญว่าตัวจะ วันนี้ก็คงไม่เจ็บวันนี้ก็คงไม่ตาย เวลามันปุ๊บปั๊บมาเหมือนไม้หักทับกุฏิละ มันใกล้นิดเดียวนะ เสียดไป ดังนั้นต้องตั้งใจต่อไปให้ทุก คนทุกองค์อยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ตาม ท่านให้นึกอยู่ว่ามรณังเมภวิสติเราจะต้องตายได้ทุกเวลา ไม่ได้ไกลมากมายอะไร ความตายนั้นไม่ใช่ว่าเจ็บปวดจน อยู่ไม่ได้จึงตายบางอย่างบางประการนั้นก็ ไม่น่าเป็นไปมันก็เป็นไปแล้วมันเป็นไปได้ ก็ยังไม่น่าตายยังไว้ อยู่ดีสบายอยู่ แต่ว่าเมื่อมันถึงเวลาแล้วใครจะไปห้ามมันได้ มีอุปัชฌาย์บางองค์ไปบวชนาค ตัวเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ ไม่ภาวนาพุทโธให้ดี บวชนาคก็ยังไม่แล้วยังไม่หมด มันเหนื่อยมากก็เลยหยุดไว้ก่อน พรุ่งนี้จึงบวชใหม่ นั้น มันได้คิดว่าตัวเองจะตายคืนนั้นแหละ แต่ไม่รู้เพราะว่าไม่ภาวนา ขึ้นไปนอนแล้วไม่รู้ตายแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ ตื่นเช้ามาพระเณรจะไปบิณฑบาต ก็ไม่เห็นอุปัชฌาย์ลงมาอุปัชฌาย์เราไปไหนไม่รู้ ไปตามดูซิว่านะไปตามไปดูแล้ว เห็นผ้าจีวรห่มปกคลุมศีรษะเฉย ไปปลุกเรียกก็ไม่ตื่นไม่รู้สึก ไปจับเท้าจับตีนน่ะมันแข็งหมดแล้วตายแต่เมื่อไหร่ก็บอก นั่นละมันใกล้หรือไกลแล้วความตายนะคิดดูให้ดีเอามาสอนใจของเราให้มีความ รู้สึกสำนึกในใจแล้วก็รีบเร่ง ภาวนาละกิเลสในตัวในใจของเรา อย่าไปยึดหน้าถือตาอย่าไปยึดตัวถือตนอย่าไปยึดว่าเรารู้เราฉลาด ไม่มีอะไรฉลาดเท่าความตาย ความตายนั้นมันฉลาดที่สุด ใครไปรถ นั่งรถแล้วก็ให้ นึกว่านี่ที่ตายของเรานะอย่าประมาท รถวิ่งก็จะไปมัวเพลิดเพลินว่าเราสบาย มันที่ตายทั้งนั้น ก็คราวคราวคราวมันมีอยู่ตลอด ไปเครื่องบินเครื่องบินตกก็ตาย ไปรถไฟรถไฟเกิดอุบัติเหตุก็ตาย ไปรถยนต์รถยนต์เกิดอุบัติเหตุก็ตายทั้งนั้น ความตายนั้นให้นึกอยู่เสมอ เตือนใจไม่ให้ประมาท แต่มัวหัวเราะเพลิดเพลินอยู่ไม่ได้เมื่อความตายมาถึงเข้าใจจะ ตกไปสู่ที่ต่ำ เพราะว่าไม่ได้ภาวนาเตือนใจ ใจที่ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ ต้องกำหนดพิจารณาพิจารณาธรรมอยู่ในใจ นั่งโยก็ให้เห็นว่าเรานั่งตายได้ยืนโยก็ให้นึกว่าที่เรายืนนี้ก็ตายได้ เดินไปไหนมาไหนก็ให้นึกว่าที่เราเดินไปนะ เวลาความ เอามันตายได้ทุกก้าวยึดย่างเดินไป ไม่ให้ประมาทมัวเมา จงตั้งอกตั้งใจขึ้นมาในจิตใจของเรานั่นแหละ จนจิตใจมองเห็นแจ้งชัดว่าความตายนี้ไม่มีทางหลบหลีกไม่มีทางหนี หนีไม่พ้น ถ้าหนีไม่พ้นอย่างนี้แล้ว ก็ไม่มีทางอื่นที่จะแก้ไขได้ แก้ไขที่ภาวนาไม่ให้จิตใจประมาท สิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศล จะทำทางกายก็ให้รีบทำ จัดแจงทานศีลภาวนาของตัวเองให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ เพราะว่าบุญนั้นเพิ่นว่าเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้หมายถึงในชีวิตที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนาแล้วท่านว่า ให้รีบตั้งอกตั้งใจประกอบกระทำ เพราะว่าบุญนั้นพึ่งได้ทั้งใน โลกนี้ในภพนี้ชาตินี้ บุญนั้นมันติดตามไปเหมือนเงาติดตัวเหมือนกัน คนเราทำบุญแล้วไม่ต้องวิตกวิจารก็คือว่าบุญมันติดไปเหมือนเงา ไปไหนมันก็ติดไป คนทำบาปบาปมันก็ติดอยู่ในตัวเราเหมือนกับเงา เมื่อทำแล้วปฏิบัติแล้วมันเป็นบุญกุศลอยู่ในใจของตัวเอง จงพากันลุกขึ้นภาวนา อย่าได้ประมาท อันความประมาทมัวเมานั้นมันเป็นมาแล้วตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันถ้าเราไม่ตั้งอกตั้งใจในเวลาปัจจุบันนี้ต่อไป ก็จะเป็นจิตใจประมาทมัวเมาอีก ผลที่สุดก็จะได้รับความทุกข์ ทุกข์กายยังไม่แล้วทุกข์ใจอีก เพราะใจไม่รู้ใจไม่ได้ภาวนาไว้ก่อน ฉะนั้นต้องนึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พุทโธพระพุทธเจ้าให้อยู่ในใจของเรานี้ ธัมโมพระธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสสอนไว้ให้อยู่ในใจนี้ สังโฆคุณพระอริยสงสาวกก็ให้น้อมนำมาในใจ จิตใจของเราจะได้เกิดความหมั่นความขยันขันแข็ง ในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้เกิดมีขึ้นในตัวในใจของเราทุกคนให้ได้ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง